ครับ มาอีกแล้วครับ ตี 4 กว่านี่ v2k บ้านหนองแวงนะครับ มันเป็นจั่งใดวะครับ นี่ครับ เจออีกแล้วครับ v2k บ้านหนองแวง ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ฮ้องกกๆ เกกๆ อ้อมเฮือนอ้อมซานนะครับ ตี 4 แล้วมันเป็นโคตรพ่อหยังบ่ครับ ตำรวจแม่งเอ้ย มาเอานะครับ พวกมันนี่ v2k นี่ครับ มันเกินนะครับ มันเกินคนนะครับ ถืกล่อถืกกวน มันก่ออาชญากรรมอยู่นี่ พยานหลักฐานก็มีอยู่ครับ ฝากแชร์ซอยแหน่ เรื่องราวมันใหญ่อยู่ครับ มันจะมาล่อชีวิตคนเป็นบ้าเป็นบอไป แต่เบิ่งเปียงนี่ครับ อ้างแต่ว่าเส้นสายใหญ่นะครับ ป่าเนี่ยมันตี 4 มันปลุกตลอดเวลาเลยนะครับ ปลุกยามใดปลุกยามนั้นนะครับ บอกจากเรื่องจริงนะครับ ฝากกันเลยครับ v2k บ้านหนองแวงนี่นะครับ ก่อการร้าย ก่ออาชญากรรม เป็นฆาตกรนะครับ เขาอีเปรี้ยวเนี่ย กลุ่มเทิงหมู่ 4 17 ก็มี นี่เห็นบ่นี่ ทางเฮือนยายนางเบิก เข็มเขียวเห็นบ่นี่ ฟัง